ค่ะพี่น้องกะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะพาพี่พาน้องเนาะค่ะไปสักการะขอพรปู่องค์ดำเนาะค่ะวัดป่าธรรมชาติเนาะค่ะอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีเนาะค่ะพี่น้องก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะที่กำลังคิดจะซื้อเลขเนาะค่ะมีโชคมีลาภเนาะค่ะมื้อนี้มื้อนี้เป็นมื้อหวยออกเนาะค่ะคิดสิ่งใดสมมุ่งมาตรปรารถนารวดเร็วทันใจเนาะค่ะพี่น้อง วัดป่าธรรมชาติอ่างวดที่แล้วก็ให้สองหกเก้าเก้าหกสองเนาะค่ะมื้อนี้หวยออกก็เลยอ่าจะไปขอเพิ่งบารมีท่านปู่เนาะค่ะไปขอพรสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดที่รอหวยจากเจี๊ยบเนาะค่ะก็กดติดตามไว้เนาะค่ะงวดหน้าให้อยู่ค่ะแต่ว่างวดนี้ขออนุญาตพักผ่อนก่อนเนาะค่ะเพราะว่าเฮาก็ได้โชคลาภงวดที่แล้วก็สามโตตรงเนาะค่ะพี่น้องก็ประมาณนั้นแหละอ้าวเห็นร้องเพลงคือเงียบร้องอีกทีละเดี๋ยวไปอ่าเบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะแล้วก็สถานที่เนาะค่ะซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากเนาะค่ะผู้ใดที่แวะเวียนผ่านไปผ่านมาเนาะค่ะจังหวัดชลบุรีเนาะค่ะพี่น้องอย่าลืมเนาะค่ะวัดป่าธรรมชาติแล้วก็ศาลบรมครูแล้วก็ปู่องค์ดำเนาะค่ะลองไปสัมผัสค่ะทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องสัมผัสด้วยตัวเราเองเนาะค่ะพี่น้องโชคลาภปาฏิหาริย์ก็จะเกิดเฉพาะคนที่มีศรัทธาเท่านั้นเนาะค่ะบางท่านก็มีบางคอมเมนต์เนาะค่ะบอกว่าอ่าไหว้ไปทั่วทีปทั่วแดนเนาะค่ะพี่น้องต่อให้เป็นเสาไฟถ้าเฮ็ดให้เฮาถูกหวยหรือว่าเฮ็ดให้เฮาถูกเลขข้อยก็ไหว้เบิดนั่นแหละบ่ว่าจะเป็นเสาไฟจอมปลวกถ้าเฮ็ดให้เฮามีโชคมีลาภมีอยู่มีกินข้อยก็ไหว้เบิดนั่นแหละหม้องใดที่เฮาไปแล้วเฮาสบายใจสิ่งใดที่เฮาศรัทธาศรัทธาและเฮ็ดให้เฮามีโชคมีลาภให้ชีวิตเฮาดีขึ้นบ่ต้องไปสนใจคำเว้าผู้ใดเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดให้ไผเดือดร้อนในการทำบุญแล้วก็ขอโชคขอลาภเนาะค่ะพี่น้องก็แม่นความข้อยบ่ล่ะต่อให้เป็นกกไม้ถ้าเฮ็ดให้ถูกถูกเลขถ้าเฮ็ดให้ถูกเลขก็ไหว้ไปเถอะไหว้หยังล่ะบ่ให้คนอื่นเดือดร้อนอันบางประเภทก็บ่ต้องไปยุ่งไปยากนำเขาดอกไปยากกับชีวิตคนอื่นหลายเอาเวลามาพัฒนาชีวิตตัวเองเอาเวลาไปหาซื้อเลขพู้นหม้องมันสิรวยก็คนมักซื้อเลขก็บ่ต้องไปเว้าให้เขาเฮ็ดจั่งใดได้มันเกิดมาเพื่อซื้อเลขเนาะซื้อเลขอะแบบซื้อพอหอมปากหอมคอเนาะค่ะพี่น้องสนมสนับสนุนขออภัยค่ะบอกเร็วแหน่จักหน่อยสนับสนุนอ่ารัฐบาลเนาะค่ะพันคูณพันหมื่นหมื่นคูณหมื่นก็ซื้อไปโหลดลอตเตอรี่ลอตเตอรี่เนาะก็ตามนั้นล่ะค่ะพี่น้องอืมก็อีกบางคอมเมนต์เนาะค่ะที่บอกว่าข้อยอ่าไหว้นั่นไหว้นี่ไหว้ไปทั่วป่างาไม้ว่าให้ข้อยข้อยก็ห้ามความคิดเจ้าบ่ได้ดอกเนาะก็แล้วแต่หมู่เจ้าสิเว้าแล้วก็บางคอมเมนต์ มันมาบอกว่า แม่ก็ยังเป็น เอาง่ายๆแม่ก็ยังจั่งซี้ถ้าออกลูกมาหรือว่ามีลูกลูกเจ้าสิเป็นคือเจ้าอยู่บ่ว่าซั่นบางคอมเมนต์มันก็แรงเกินไปเนาะค่ะพี่น้อง ก็ลูกข้อยก็บ่ได้เป็นหยังเดะล่ะ อยากบอกว่าลูกข้อยอะบ่กินเนื้องัวเนื้องัวก็บ่กินเนื้อหมูก็บ่กินน้องบ่กินตั้งแต่น้องจำความได้อะเด็กน้อยปีกว่าน่ะแต่แต่ตอนนี้น้องขึ้นมัธยมน้องก็บ่กินเนื้อหมูเนื้องัวน้องจะบ่แตะบ่กินเลยปลาถ้าฆ่าให้เห็นปลาถ้าฆ่าให้เห็นหรือหยังก็ตามแต่นางก็จะบ่กินเลยปลาตัวนั้น ลูกข้อยก็เป็นแบบนี้ล่ะ คอมเมนต์ได้เนาะค่ะ แต่ก็เบาๆแหน่เนาะค่ะพี่น้อง อย่าไปแตะคนในครอบครัวข้อย อย่าไปแตะลูกข้อย โดยเฉพาะลูกข้อยเนาะข้อยบ่อยากเว้าหรือว่าบ่อยากแบบไปแช่งผู้ใดให้มันเป็นกรรมเจ้าของ แต่ถ้าคนอย่างข้อยเว้าให้ผู้ใดอะ มันก็สิเป็นคือข้อยเว้านั่นล่ะบ่อยากมีกรรมเนาะค่ะคุมื้อนี้ก็พยายามอยู่แบบเจียมเนื้อเจียมตัวเนาะ เอาก็อีหลีหั้นตั่วมาว่าจั่งใดว่าให้ข้อยว่ามาว่าให้ลูกเราว่า เออ แม่เป็นจั่งซี้ลูกสิเป็นส่ำใดว่าซั้นบางพ่อใหญ่อะนะหายอวตารไปแล้วมั้งข้อยบ่ก็ปั้นโซกแขวมันก็บุญแหละสราวุธท่านมัคทายก แต่อยากบอกว่าผู้ใดที่ติดตามข้อยมาแต่แรกก็น่าสิรู้ว่าข้อยเป็นคนจั่งใดเนาะข้อยเป็นคนที่บ่ค่อยอิหยังกับผู้ใดดอก ให้หวยข้อยก็ให้ด้วยอ่าจิตใจที่บริสุทธิ์ให้ด้วยว่าเออ ถ้าพี่น้องมีโชคมีลาภก็สิได้มีอยู่มีกินมีเงินให้พ่อให้แม่มีเงินเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่หวยมันก็เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะพี่น้องมันจะถูกบ่ถูกก็อยู่ที่บุญเราแหละหลักๆทำบุญไว้เยอะๆค่ะ วันที่สามพฤศจิกาเนาะค่ะพี่น้อง แม่นบ่แม่นเนาะพฤศจิกาลงส่วน วันที่สามพฤศจิกาเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราไปทำบุญกันวัดถ้ำเขาประทุนเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปเจอเจอกันได้เนาะค่ะผู้ใดที่มีอ่าบุญผลาแล้วก็วาสนาบุญสัมพันธ์ตรงกันเนาะค่ะพี่น้องก็ทักทายกันได้เนาะค่ะอยากได้แนวทางโชคลาภเดี๋ยวถือกระดาษไปนำเด้อกับปากกาเดี๋ยวข่อยจะเขียนให้มื้องานเนาะไปเจอกันอยู่พุ่นงวดหน้าให้อยู่ค่ะแนวทาง แต่จะให้แบบช้าหรือเร็วกะสิช้าหรือสิเร็วกะแล้วแต่บุญอีก แล้วแต่บุญสัมพันธ์อีก แต่งวดหน้าจะให้ค่ะ แต่ว่างวดนี้พักผ่อนเนาะค่ะพี่น้องเฮาได้แล้วเฮาก็ต้องรู้จักเพลาๆพักๆบ้างเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่า เพราะว่าเงินแบบเงินได้จากโชคลาภถูกหวยรวยเบอร์จั่งซี้มันเป็นเงินเทวดาเพิ่นให้เนาะค่ะพี่น้อง ได้มาแล้วก็ไปทำบุญสร้างบารมีต่อไปเนาะค่ะ บุญต่อบุญเนาะค่ะพี่น้องข้อย อันนี้มันเป็นความคิดของข้อยเนาะ ถ้าเงินที่เราถูกหวยยิ่งเราเฮ็ดเราก็ยิ่งได้เนาะค่ะพี่น้อง บางคนน่ะก็บ่ได้ว่าไผเนาะค่ะพี่น้อง บางท่านก็ความคิดมันก็บ่คือกันเนาะค่ะ เวลาชวนทำบุญบอกว่าบ่มีเงิน แต่วันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกวันหวยออกนี่จักเอาเงินมาแต่ไส เซ็นกูก็ยอมเซ็น การที่เราจะซื้อเลขเนาะค่ะพี่น้องให้ซื้อตามกำลังเฮ็ดหยังก็สร้างอย่าเฮ็ดให้เจ้าของเดือดร้อนมันก็เป็นกรรมกับเจ้าของ ป๊าดเขาเจ้าปลูกมันมาแพนให้เบิ่งทักทายยามมื้อเช้าค่ะพี่น้องบ่มีหยังดอกมาขายยาขี้โม้ให้เบิ่งเดี๋ยวไปเจอกันอยู่อ่าวัดป่าธรรมชาติเนาะค่ะก็ใกล้สิฮอดแล้วล่ะฝั่งตรงข้ามนี่ก็อิหยังก็เขาเจ้าสิเฮ็ดหยังวะไอ้วุฒิ
พุทธอุทยานพระเจ้า
เออก็สิมีก็สิมีพุทธอุทยานพระเจ้าค่ะพระองค์เพิ่นกำลังสร้างอยู่เนาะค่ะทางเข้าป่าวัดธรรมชาติเนาะค่ะศักดิ์สิทธิ์แรงค่ะเพราะว่ามีศาลบรมครูเนาะค่ะพี่น้องคือแบบที่สุดเนาะค่ะผู้ใดที่นับถือปู่ฤาษีแล้วก็ปู่องค์ดำเนาะค่ะลองไปสัมผัสโดยเฉพาะบารมีปู่นาคราชเนาะค่ะอยู่ตรงศาลที่เจี๊ยบเคยพาพี่น้องไปขอโชคลาภคือแบบมาเทื่อใดบ่มีที่จะบ่ได้โชคเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นแนวทางตัวเลขประจำมื้อนั้นเนาะค่ะหวยหยังก็ซื้อเอาโลดพี่น้องบางเรื่องก็เว้ามากบ่ได้นั่นล่ะตัวเลขนำโชคนำลาภประจำมื้อนั้นซื้อเอาโลดเดี๋ยวไปเจอกันอยู่พุ่นล่ะค่ะพี่น้อง